ส่งอุทัยหาแม่ หายาย ไปโคราชย่าก็คืออาของพ่อ แล้วก็พ่อเผื่อตาน้องเขาจะได้มีเงินใช้ทำบอกทำบุญเนาะแม่เนาะผู้มีพระคุณทุกทาง เนี่ยแค่คิดก็ห้าหกพันแล้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ค้ากทมนะคะ วันนี้เปิ้ลก็เอาภาพบรรยากาศของการขายหมูปิ้งก่อนสงกรานต์นะคะ ในวันอาทิตย์มาฝากทุกท่านให้ได้รับชมกันนะคะเผื่อเป็นบรรทัดฐานหรือแนวทางในการค้าการขายในปีต่อๆไปนะคะ
ซึ่ง
ปีนี้นะคะแม่ค้ากทมก็ไม่ได้หยุดนะคะ ก็ไม่ได้กลับบ้านนะคะ เลยก็มาขายของนะคะ ก็มีเป้าหมายนะคะ เพื่อคนข้างหลังเนาะก็วันนี้นะคะทำเพื่อคนข้างหลังโดยการส่งกลับบ้านนะคะ ก็ไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
เอาข้าวเหนียวมาสอง เอาไปเหลือสาม แม่ไม่ละ สามไม้นะคะข้าวเหนียวเท่าไหร่นะจ๊ะข้าวเหนียวไม่เอาค่ะ หนึ่ง สอง สาม ไป มันยังไม่นิ่งอ่ะอาม่าช่วงช่วงแรกๆ ค่ะ ไฟมันยังไม่นิ่งต้องต้องปรับปรับ
พี่รับของสาม
รับค่ะ
ไว้ดูสามไม้
โอ้ เอา อืมเป็นแรง
สามสิบค่ะ
สามไม้จ้ะได้ค่ะพี่จ๋าสามไม้ก่อน เดี๋ยวเอาละ นะ
เอาข้าวสามห่อเลยนะครับ เท่าไหร่
กี่ไม้ข้าวเหนียวข้าวสามห่อ
สามข้าวสามจ้ะ ก็เอา ครับผม ข้าวสามห่อ อันนี้กล่องยังไงครับ อ๋ออันนี้กล่อง
ทั้งหมด ยี่สิบสามสิบ สามห้าสี่สิบสี่ห้า ข้าวสามสาม
ยกสูงสูงมันก็จะขึ้นบางทีมันใกล้เกินไปมันก็จะเป็นไง ไอ เออ มันทำให้ได้เรียนรู้เยอะเลย
ครับ
ค่ะไม่ไม่ไม่ไอสแกนอะค่ะมาบางทีใกล้เกินไปก็ไม่ดี
ใช่
ยาวเกินไปก็ไม่ดี
แสงแสงมันเยอะ
ใช่ใช่
โอเคนะครับ
ค่ะ เฮ้ย แล้วมันอยู่ได้ทั้งวันเลยมันอยู่ได้ทั้งวันเลยไม่เสีย ใช่พวกเนี้ยอยู่ได้ทั้งวันยกลงในตู้ไปเงี้ยเขาบอกว่ามันไม่เสีย แม่เอาข้าวเหนียวไหม
ฮะ
เอาขาวหรือเอาดำ เอาขาว ใส่รวมหรือแยก
ใส่รวมกันเลย
แถวหลังหมูเปล่ายังยังอันนี้ลูกเต้าไม่อยู่
ซื้อตั๋วแล้ว
อืมก็แล้วแต่ความคิดนะเนาะ แต่อย่างว่าแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่ง
อันตรายเกินไง
อีกอย่างเนี่ยเขาก็มีวันหยุด วันนี้ส่งอุทัยหาแม่หายาย ไปโคราช ย่าก็คืออาของพ่อแล้วก็พ่อ เพราะว่าคือสงกรานต์เนาะเขาจะได้มีเงินใช้มีทำบอกทำบุญเนาะแม่เนาะเราไม่ได้กลับอะไรเงี้ยนะ นานๆไงนานๆมีโอกาส นานๆก็จะให้ให้เอส่งให้อะไรเงี้ยแต่ปีนี้จะได้ครบ ครบทุกทาง ผู้มีพระคุณทุกทาง เนี่ยแค่คิดก็ห้าหกพันแล้ว รายจ่าย นี่ขนาดไม่มีพ่อปู่แม่ย่านะ ขนาดไม่มีพ่อปู่แม่ย่านะ ไม่ลูกบัตรบัตรไอ้บัตรประชาชนนะลูกไม่ใช่บัตรสวัสดิการ เมื่อกี้เราใช้สวัสดิการเอาจะไม่ดีค่ะ
เอาสองไม้แล้วก็ข้าวเหนียวสามห่อ
แม่ต้องเข้าไปที่ไอ้นี่
เออเออเออเข้าไปสิเข้าไปสิลองเข้าให้ดูหน่อย
บอกแล้วเตี้ยมันจะเจ้าเราเนี่ย
ข้าวเหนียวเท่าไหร่แล้วค่ะ
เข้าไปที่ถ่ายรูป
ข้าวเหนียวสามห่อ
แล้วก็รหัสท้ายก็คือ สาม หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสี่เจ็ด
ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
สาม
เก้าสามสี่
โอเค
สามสิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท
เออ
อ่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็รหัสอ่ะโอเค สองสามสองสาม รหัส อ่ะยืนยันนะ ใจนะจ๊ะยังตัวเล็กสงกรานต์เลยเหรอ ไอ้ที่สีดอกดอกเลยนะ
เอาหมูปิ้งสองไม้
ขอบคุณนะพี่
ข้าวเหนียวไหมคะ
มีขนมกล่อง
โอ้ยให้ไปสี่สิบห้า ใส่ถุงให้ดูก่อน
หมูปิ้งเท่าไหร่
เออสองไม้นั่นแหละ
สองไม้
อย่าถามเยอะแม่จะหิวข้าว
ขนม กล่อง
ถามเยอะแม่จะหิวข้าว เดี๋ยวฟัง เอาไปแล
เอาไป้แล้วเอาไปแล้วเมื่อกี้
ว บอกแล้วมันจะเออเออเหลือเหลือเหมือน
โทษ
ยี่สิบ
แม่นี่แหละ
สี่สิบห้า
ห้ามา
อ่ามา
แกน
สแกนอะไรคะ
แกนโมสามสาม
ต้มมัดอันนี้ สิบห้าจ้ะพี่ เอากี่ไม้ดีจ๊ะ ใส่ถุงไหม
เท่าไหร่สี่สิบห้าเนาะ
เออสิบห้านะ
ผมนะ
ขอบคุณมากค่ะ
มาแล้วดิ
ขอบคุณค่ะ
ไปยัง ฮะ ใช่ป่ะ
ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวงงเดี๋ยวงงเดี๋ยวไม่ข้างงง ได้ละโอเคถ้าลงอย่างนี้
อ่าขอบคุณค่ะพี่
แค่นี้นะแค่นั้น
โอ้พระเจ้าเอาตังค์มาให้ด้วยอ่ะ
โอ้
โอ้
จ่ายเยอะจังเลยอ่ะ
โทรศัพท์แบตหมดก็ไปใส่กระเป๋าสิคะคุณ
อยากได้ตังค์อ่ะ
อื มนี่นะคะบรรยากาศของการขาย
ตังค์จ่ายเยอะจังเลย
ค้าขายในวันอาทิตย์ ที่สิบเอ็ด
เออปัจจะ
เมษายนนี่เจ๊หมายเจ๊หมาย <laughs> เจ๊หมายกับป๊อปสู้ไหมสู้ไหม
สู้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 
และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของการขายหมูปิ้งในวันอาทิตย์ก่อนสงกรานต์นะคะทุกคนก็ถือว่าเงียบมากนะคะ ถือว่าเพราะว่าคือคนกลับบ้านกันเยอะนะคะ ในส่วนของปีนี้นะคะ เราก็ได้บรรลุเป้าหมายของเรานะคะทำเพื่อคนที่เรารักได้สำเร็จค่ะเปิ้ลหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเป็นอย่างยิ่งนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่ค้ากทมด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ